ทุกความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ล้วนเริ่มต้นมาจากปณิธานแห่งการให้ ดร.กัมปนาท บุญราศี โดยร่วมกันสานปณิธานสร้างคุณค่ากับอาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิบนความเชื่ออันหนักแน่นที่ว่าความถูกต้องที่ผสานคุณค่าคือความสำเร็จที่ยั่งยืน หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัดได้ถือกำเนิดขึ้นและเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่ดร.กัมปนาท บุญราศียึดมั่นและยืนหยัดเหนือสิ่งท้าทายทั้งปวงโดยบริหารงานบนพื้นฐานจรรยาบรรณและคุณธรรมเป็นหลักและยังมุ่งมั่นผลักดันผลงานนวัตกรรมงานวิจัยวิทยาศาสตร์ของนักวิจัยไทยที่โดดเด่นระดับโลกสู่ผู้บริโภคและสังคม We care, we share, we grow.